เราก็ทำตามระบบ เอส แอล เอ ถูกต้องไหมฮะที่เราได้ฟังทั้งวันนะครับมาทบทวน เราทำตามระบบ เอส แอล เอ เนี่ยก็คือ ทำตามอะไรครับ สาม สี่ ห้า หก
ใช่
ก่อนจะก่อนจะสาม สี่ ห้า หกเนี่ยทำอะไรก่อน สามเริ่มสามเริ่มคืออะไรครับ
ขายสินค้า สมัคร
ครับ เราสมัครเราเรียนรู้ แล้วก็วางแผนเป็นตำแหน่งบรอนซ์ถูกต้องไหมฮะ สามเริ่มคือพอเราเป็น X แล้วนะครับสมัครเป็น X อ่าเรียนรู้แล้ววางแผนทำ upline เพื่อเป็นตำแหน่ง อ่าบรอนซ์โครงสร้างก็จะประมาณนี้นะครับที่เรา ได้รู้มา แล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับ เราต้องเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นบรอนซ์
คุณภาพ
คุณภาพ เพราะเมื่อเรามีความรู้การเป็นบรอนซ์คุณภาพเราก็จะสร้างบรอนซ์
ร้อนคุณภาพ
คุณภาพ แต่ ในทีมงานเราเนี่ยนะครับ สิบคนนะครับวิชาจากอาจารย์นาทีเมื่อกี้ อาจจะมีผู้บริโภคอาจมีคนที่ทำนิดหน่อยแต่เราหาคนที่ หาอะไรหาเหล็กหรือหาไม้
เล็ก
หาเหล็ก เราเจาะทุกรูเนี่ย มันเข้าทุกรูไหม โอ้ผมฟังเมื่อกี้โอ้โหแค่ยกตัวอย่างได้แบบโอ้โหเข้าใจมากเลยนะครับจะเจาะอีอี อาจารย์เนี่ยผมก๊อปปี้อาจารย์ เจาะอาจจะไม่เข้าหมดแต่ อาจจะเจอที่แบบเจาะทะลุโอเคไหมหรือเจอ ผู้นำ เราก็ลงมาสร้างเขาเป็นบรอนซ์คุณภาพ
คุณภาพ
พอเขาเป็นบรอนซ์คุณภาพเขาสร้างบรอนซ์ต่อได้ไหมได้ โอ้โห นี่อารมณ์ร่วมอารมณ์ร่วมเพราะเรากำลังจะสรุปคีย์สำคัญว่าเอ้ยทั้งหมดเนี่ยถ้าเราทำความเข้าใจเสร็จแล้วเอาเอาไปใช้แล้วเราสร้างองค์กรขนาดใหญ่ได้เนี่ยโอ้โหมันมีมูลค่ามหาศาล โอเคไหม
โอเค
ต่อไหม
ต่อ
ทำให้แบบอยากรู้ <laughs> อ่ะทีนี้นะครับพอเป็นบรอนซ์คุณภาพเสร็จปึ้งนะครับอ่าเราก็สร้างบรอนซ์คุณภาพสร้างให้ได้เยอะๆไหมครับ เยอะๆนะครับโดยเราอาจจะสปอนเซอร์เองนะครับการสปอนเซอร์เองก็ต้องเยอะๆเปิดหน้ากว้างเมื่อกี้เหมือนอาจารย์นาทีบอก เราอาจจะเจอคนนี้ อาจจะไม่ใช่เราสปอนเซอร์ก็ได้แต่เขาเป็น เหล็ก เราก็ลงมา ช่วยสอนให้เขาเป็นบรอนซ์คุณภาพ
คุณภาพ
คนนี้อาจจะนู่นบรอนซ์คุณภาพอยู่ที่สปป.ลาวก็ ลงอาจจะช่วยสอนออนไลน์ อยู่ เมียนมา เราก็ช่วยสอนหรือ upline ที่เขาเป็นบรอนเนี่ยเขาก็จะช่วยสอนเราก็เป็นที่ปรึกษา คนนี้อยู่มาเลเซียคนนี้อยู่ฟิลิปปินส์ องค์กรเราขนาดใหญ่ไหม
ใหญ่
เหนื่อยชั่วคราวสบายชั่ว
โคตร
ใช้ได้กับคนที่เข้าใจ ทำตามระบบ เอส แอล เอ เป็นบอนคุณภาพสร้างบรอนคุณภาพ
อืม
โอเคไหม
โอเค
เข้าใจมันง่ายนิดเดียวถ้าเราเข้าใจมันง่ายนิดเดียวแต่ถ้าไม่เข้าใจยากไหม ยาก ใช่ไหมฮะ ทั้งเข้าใจไม่เข้าใจบางทีมันก็ง่ายง่ายมันยากมันยากบวกง่ายใช่ไหมก็ง่ายง่ายอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเข้าใจง่ายไหมง่ายนี่คือสิ่งที่เราสรุปมาวันนี้
ง่าย
ผมเนี่ยตั้งใจสรุปที่ผมมาทำแรกๆเนี่ยคือแล้วมามาเรียนรู้กับคนที่สอนผมก็ตั้งใจสรุปอ๋อประมาณนี้
อืม
อ่ะหลังจากนั้นนะครับโอเค step ของการ เขาเรียกว่าการดูแลองค์กรนะครับ อ๋อที่ผมเห็นแต่ละท่านกดเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะฐานอันนี้มันน้อย <laughs> มัน มัน มันไม่เสถียรใช่ไหม อ่ะโอเค step ของการบริหารองค์กรของ อ่าระบบ เอส แอล เอ นะครับอีกเรื่องหนึ่งเราอาจจะรู้แล้วแต่เรามาสรุปให้มันอยู่ในนี้ <laughs> ให้เข้าใจง่ายๆ พอเรานะครับทำตามระบบสาม สี่ ห้า หกนะครับทำตัวเองเป็นบรอนซ์แล้วเป็นบรอนซ์คุณภาพ หลังจากนั้นเมื่อเจอเหล็ก โอเคไหมฮะเมื่อเจอรูที่เราเจาะทะลุได้ นะครับนี่ศัพท์อาจารย์นาที <laughs> หลังจากนั้นเราทำไงครับ ทำให้เขาดูทำตามระบบ เอส แอล เอ ให้เขาดูทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก ทำให้เขาดูว่าเราเป็นบรอนซ์คุณภาพทำให้เขาดู อ่ะเปรียบเทียบผมชอบเปรียบเทียบง่ายๆวันนี้เนี่ยนะครับสมมุติเราขายก๋วยเตี๋ยว แล้วเขาเรียกว่าเราขายมาสิบปีละ เราได้กำไรเดือนละห้าหมื่นสมมุติยกตัวอย่างทีนี้เพื่อนญาติพี่น้องเราเนี่ยพอเห็นได้เราได้กำไรเดือนละห้าหมื่นคิดว่าเขาอยากทำไหม
อยาก
อยากเขาก็จะบอกว่าอยากทำสอนหน่อย
อืม
เราก็คือตอนแรกคือทำให้เขาดูก่อนไหม เนี่ยมาเดี๋ยวสอนอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะนะครับเนี่ยต้มน้ำซุปอย่างนี้นะครับเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับทำอย่างนี้ ทำให้เขาดู หลังจากนั้นก็คือเป็นไงครับสอนให้เขาทำก็คือลองให้เขาทำอ่ะลองลวกดู สอนให้เขาทำ สอนให้เขาทำสอนให้เขาทำ หลังจากนั้นเป็นไงอ่ะลองทำดูให้เขาลองลวกดู อ่าโทษทีพอสอนให้เขาแล้วก็ดูเขาทำระหว่างดูเขาทำถ้าตรงไหนเขาทำผิดเป็นไงเราก็ไปช่วยบอกอ๋อตรงนี้ผิดนะต้องลวกประมาณห้านาทีไม่ใช่ลวกแค่สามนาที
สอนเขา
อืม
โอเคไหมฮะ
โอเค
เราต้องเป็นพี่เลี้ยงจนมั่นใจว่าเฮ้ยเขาลวกก๋วยเตี๋ยวสามสิบเมนูที่ร้านเรามีเนี่ยเขาทำได้หมดหลังจากนั้นก็คือ ถอยออกมาก็คือถ้าเขาคือแสดงว่าเขาทำได้ละหลังจากนั้นเนี่ยพอมี ญาติพี่น้องเขาเนี่ยอยากมาขายกับเขาอีก เราก็บอกว่าคุณก็สอนญาติคุณ เราก็สอนเขาสอน
สอน
เนี่ยคุณสอนญาติคุณอย่างนี้นะสอนก็สอน พอเขาสอนได้เป็นไงครับ
ดู
เราก็ดูเขาสอนว่าสิ่งที่เขาสอนเนี่ย คนใหม่สามารถเอาไปเปิดร้านได้ไหม ถ้าตรงไหนที่เขาสอนดีก็ชื่นชมอันไหนที่ขาดเราก็ไปเติมดูเขาสอน
เติมเต็มให้เขา
โอเคถูกต้องทีนี้นะครับพอ เขามีคนอยากที่จะเปิดร้าน ก๋วยเตี๋ยวสิบคน พอเรารู้สอนก็สอนละแล้วเขาก็สามารถสอนได้เป็นสิบเป็นร้อยก็จะมีสาขาของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยของเราเนี่ย ยกตัวอย่างก็คือชายสี่บะหมี่เกี๊ยวมีกี่สาขาตอนนี้ เยอะมาก
เยอะมาก
เพราะเขาทำแบบนี้ มาที่ ของเรา นี่เราสรุปพร้อมกันนะ เราทำตามระบบ เอส แอล เอ สามสี่ห้าหก เป็นบรอนซ์และเป็นบรอนซ์คุณภาพ หลังจากนั้นก็สอนไม้เอ้ยโทษทีสอนเหล็กสอนเหล็ก ไอ้เจ๊ไม่ธรรมดานะจำตลอดเลยเนี่ย คือคือสามีทะเลาะกับสามีเนี่ยคือแบบแรงกดดันจะเยอะมาก
เอาอีกแล้ว ยังไม่ลืมอีก
คือเอ่อยังไงฉันก็ต้องสำเร็จแน่นอนก็เลยตั้งใจกว่าปกตินะ อ่ะโอเคนะครับหน้าที่เราก็คือเป็นอะไรครับ ทำให้เขาดู นี่นะสามสี่ห้าหกนะคุณทำแบบนี้นะสามเริ่มนะโอเคไหมฮะสี่รู้นะทำให้เขาดูทำให้เขาดูหลังจากนั้นเป็นไงครับสอนให้เขาทำนี่นะเดี๋ยวเวลาไปสปอนเซอร์เนี่ยนะครับ ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้สอนให้เขาทำสอนให้เขาทำ แล้วก็ หลังจากนั้นสอนให้เขาทำเนี่ยสักสี่ห้าเคส หลังจากนั้นเนี่ยลองเขาเรียกว่าดูกระดาษอ่ะเดี๋ยวเคสนี้คุณลอง ลอง present เลยนะไอแชร์
อ่า
ฉันจะนั่งเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆถ้าพูดตรงไหนผิดจะตบกระโหลกเออไม่ใช่ เออไม่ใช่ เดี๋ยวจะนั่งอยู่ข้างๆเดี๋ยวจะช่วยเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยโอเคไหมนะครับก็ดูเขาทำ พอเขา present อะไรเสร็จปุ๊บอ่ากลับมาจากผู้มุ่งหวังเราก็เก็บอ่ะตรงนี้ดีแล้วโอ้ present แบบดีมากแต่ขาดตรงนี้นะ
อืม
แผนเนี่ยถ้าพูดแบบนี้จะจะยิ่งดี
ถูกต้อง
ดูเขาทำแบบนี้สักสี่ห้าเคสจนมั่นใจว่าเออเขาเขาโอเคละ หลังจากนั้นเขาก็มี ทีมงานโอเคไหม หน้าที่เราคือสอนให้เขาสอนต่อ นี่นะ สอนทีมงานเนี่ย ให้ทำตาม สามสี่ห้าหกนะ แล้วสอนให้เขาเป็นบรอนซ์ คุณภาพ โอเคไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็ดูเขาสอนเป็นไงฮะ องค์กรเราโตไหม นี่คือสรุปจากทั้งหมดวันนี้ที่วิทยากรทุกท่านถ่ายทอด ถ้าเราทำแบบนี้เป็นไงครับ องค์กรเราขนาดใหญ่ไหม เราสำเร็จได้ไหม ได้ไหม มีกำลังใจขึ้นไหม เพราะทุกคนเนี่ยคือธุรกิจ เอส แอล เอ มันเหมือนกับชายสีบะหมี่เกี๊ยวอะเขามีระบบสามสี่ห้าหกให้เราแล้วเนี่ยมันง่ายและแค่ทำตามเขา แล้วเราก็เวลาเราจะสร้างทีมเราก็ทำ step นี้ โอเคไหมครับ ทำได้ไหม ได้ไหม กี่เปอร์เซ็นต์ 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 โอ้โหนะครับ ห้องนี้สองร้อยกว่าคนเนี่ยนะครับอีกสามเดือนเนี่ยนะตำแหน่งนี้น่าจะแบบผูนะครับขยับนะครับอ่ะแล้วก็สรุปนะครับของห้าขั้นตอนเมื่อกี้นะครับสรุปคือช่วงแรกเนี่ยการการดูแลองค์กรเนี่ยเราก็สอนตอนต้นเรา สอนเขาขายก๋วยเตี๋ยวนะครับตอนต้นนี้ต้องสอนไหมสอนเลยแหละนะครับแล้วก็เออโทษทีดูแลตอนต้นก็คือคือดูแลทุกอย่างที่เขายังทำไม่ได้หลังจากนั้นก็มาสอนตอนกลางสอนทุกอย่างนะครับช่วงท้ายก็นะครับเหมือนอาจารย์นาทีบอกนะครับเราก็ มาบริหารตอนปลายอันนี้เป็น step คร่าวๆนะครับสาม step ในการบริหารองค์กรนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยก็เมื่อกี้เราได้เรียนรู้กันหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ เดี๋ยว เมื่อพวกเราเข้าใจตรงนี้นะครับจริงๆมันมีแค่นี้เองนะการสร้างทีมขนาดใหญ่อะ แต่รอคือหลังจากนั้นคือให้เราทำแบบแบบบ่อยๆอ่ะแบบบ่อยๆเจอปัญหาบ่อยๆแต่เรายัง ยังเดินหน้าต่อ